จังหวัดกระบี่ประชุมเตรียมความพร้อมการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากสาธารณรัฐอินเดียมาประดิษฐานชั่วคราวณจังหวัดกระบี่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายสมปราดปราบสงครามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานประชุมเตรียมความพร้อมการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระสารีริกธาตุพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากสาธารณรัฐอินเดียมาประดิษฐานชั่วคราวณจังหวัดกระบี่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระครูปลัดญาณพลญาณปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวชิระมงคลในอำเภออ่าวลึกพร้อมด้วยผู้บริหารท้องถิ่นฝ่ายปกครองส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม
โดยที่ประชุมได้มีการร่วมกันพิจารณาการวางแผนรักษาความปลอดภัยในการจัดเก็บรักษาการเคลื่อนย้ายและประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมทั้งการจัดระเบียบการเข้าสักการะและระบบการจราจรของผู้เข้าสักการะบริเวณสถานที่จัดกิจกรรมและทางเข้ารวมถึงการจัดระบบไฟฟ้าเครื่องสำรองไฟสำหรับสร้างความปลอดภัยทั่วบริเวณที่จัดงานรวมถึงจัดตั้งกองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยและความเรียบร้อยทั้งภายในและบริเวณโดยรอบสถานที่จัดงานตลอดระยะเวลาจัดกิจกรรมค่ะ
นอกจากนี้ครับให้อำเภอต่างๆทั้ง แปด อำเภอร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดตั้งโรงทานวันละ สอง อำเภอรวมทั้งหน่วยงานภาคเอกชนสมาคมหรือองค์กรต่างๆที่จะมาร่วมออกโรงทานด้วยและหารือเรื่องของการดูแลและบริหารจัดการการรักษาความสะอาดภายในบริเวณให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยกำหนดอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระสารีริกธาตุมาประดิษฐานชั่วคราวณวัดมหาธาตุวชิระมงคลตำบลนาเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ